ต้องไปฝึกวิชาใหม่
เนี่ยค่ะ
ไว้
ขี้เกียจไปตัดต่อเซ็นเซอร์จังเลยชิบหาย นี่เราก็จะซูมไปตรงนั้น
โอ้ย
อย่าบังกล้อง นะครับเขากำลังเมามันกับเกมเศรษฐี
อะไรครับ บายอ่ะ ไปต่อ
เขากำลังเมา อันนี้คือคุณเน็ตนะครับ นี่ครับโฟกัสไป
หยุด การปล้น อยู่ที่
นี่คือคุณ
ผ่านมากี่นาทีแล้ววะเนี่ย
เบอร์9
0.50 นาที
พี่หลอก
50 วิ คุณสาม
นี่ครับเราก็จะมาดูคนบ้ากัน
เย้เย้เย้ ดูแล้ว
นี่คือคนบ้านะครับ ดูหน้าตา
เฮ้ยโอ้โห โอ้ยน้ำลาย อย่าอย่าอย่า
นี่คือคนที่ปัญญาอ่อนมากที่สุดในโลกนะครับ ขนาด คนที่ปัญญาอ่อน
โอ้โหการมือ
เหี้ยแล้ว อย่า
ไอ้บวยได้ดังแน่นอน
เฮ้ยโอ้
เบลอ
ดู โอ้
นี่คือสองคนที่ปยอ
ตีนะตีนเตะนะ
อะไรครับ
เราก็มาโฟกัสหน้าคุณมาร์ค